ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับพี่จ่ายศน้อยอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่จ่ายศน้อยจะพา อะไรนะจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ ร้านอยู่บ้านดงบัง ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เห็นเขาว่าร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยนะครับ เป็นร้านที่อร่อยมากร้านนี้ เดี๋ยวพี่จ่ายศน้อยจะพาไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบรรยากาศเป็นยังไง แล้วอาจจะมีไปที่อื่นต่อ ก็จะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เพราะว่าสถานที่ท่องเที่ยวอยู่อำเภอลืออำนาจนี้เยอะมากครับ ไม่รู้จะไปที่ไหนบ้าง นะครับ บรรยากาศอยู่บ้าน หนองยางนะครับ ตำบลดงบัง อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ บรรยากาศดีครับ อยู่บ้านนอก นี่ครับ บรรยากาศ ดีมาก นะครับ จะพาไปดูนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีครับ อยู่ทุ่งนา อยู่บ้านเราอยู่ทุ่งนา นะครับ หาที่ไหนไม่ได้เลยครับ บรรยากาศดี ผมชอบนะครับ อยู่ทุ่งนา ไม่วุ่นวายครับ อยู่บ้าน มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยว เยอะมากครับสั่งพิเศษ น่าทานมาก เตี๋ยวร้านยายแก
เหมือนรอจ่าย
ครับได้ครับ
ส่วนแป๊บนึงหายเลย ต้องใช้สมบูรณ์แล้ว
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ไปที่ไหนต่อรอติดตามนะครับผม จ่ายศน้อย วันนี้ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านครับ ไม่รู้ จะไปไหนบ้าง ก็มี ว่าจะออกไปทุ่งนาอยู่ครับไปดูวัวแล้วก็ทำโรง เพาะ ถั่วงอกครับเป็นของแม่ โรงเพาะถั่วงอกอยู่ที่นา เดี๋ยวมารอดูนะครับ นี่นะครับบรรยากาศบ้านเรา น่าอยู่ครับ เอ้า ฮัลโหลสวัสดีครับใครตึงวะ
ขายดีว่ะ ขายดีว่ะ
ถามว่ากระจอดขายนี่
ไปหอนเพื่อนจังเลย
ไปแล้วครับแม่
มาจะกินก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ว่าแต่จอดแล้ว
<laughs> มาอีกแล้วนะครับ วันนี้บรรดา อยู่ทุ่งนา นะครับ แต่คล้ายๆว่าเป็น โคกหนองนาก็ได้เป็นนาต้นแบบ บรรยากาศ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ครับ จบ
ออกไปไหนบ้านนี้ โอ้ยขาด
นี่ครับ
ออกไปไหนวะ
มาดูเลยนะครับ ว่ามีผักอะไรบ้าง เยอะเลยนะครับ ในหนองนี้น่าจะมีปลาอยู่ประมาณ 3,000 กว่าตัวนะครับ เห็นพ่อแกเอามาปล่อย ช่วงตั้งแต่หน้าฝนที่แล้ว ช่วง ตั้งแต่หน้าฝนครับได้พันปลา มาจากกรมประมงครับเขามาให้ เนี่ยครับผักอุดมสมบูรณ์นะครับ อุดมสมบูรณ์มาก เศรษฐกิจพอเพียงเลยครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงที่ได้ผล ดีมากครับ รวมๆก็ บางวันก็ไม่ต้องซื้ออะไรครับเก็บผักเก็บ ผลไม้เอาปลาไปกิน ได้เลยครับไม่ต้องเสียตังค์บางวัน สำหรับ ส่วนมากผักที่ปลูกก็จะเป็นผักสวนครัวครับ นี่ครับ ก็มีเอาไปเก็บไปขายด้วยถ้าเหลือเยอะก็เอาไปขาย นี่ครับ ตอนนี้มะม่วงก็กำลังเป็นดอกนะครับฤดูมะม่วง แต่ช่วงนี้ผลมันทิ้งช่วง มันยังไม่มีเท่าไหร่ นะครับ ตามจริงมันก็ต้องนี่แหละครับ มาแล้วแหละ ผล นะครับปลูกผัก ในกระสอบ สวยงามเลยทีเดียวครับ นะ เยอะนะครับ สองทาง บรรยากาศได้นะครับ ตอน สายๆนิดหน่อย นะครับ ผักงามหมดเลย ผักงามเลย ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ